สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะ
ไม่ถึงค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเรืออีกแล้วนะคะ วันนี้ในคลิปนี้นะคะ เรามาเปิดคลิปที่โลตัสนะคะ จากในคลิปที่แล้วนี่คือเราจะกลับบ้านแล้ว แต่น้องพลอยหอมบอกยังไม่อยากกลับนะคะ ยังไม่อยากกลับนี่คือจะไปทำอะไรที่ไหน
ไปในโลตัส
พูดดังๆหน่อยค่ะ
ไปที่โลตัส
ไปโลตัส อยากไปทำไม อยากไปโลตัส ไปทำไม ไปทำไม <laughs> บอกเลยว่าเมื่อยขามากเลยวันนี้เดินมาทั้งวันแล้ว แต่นางบอกว่ายังไม่อยากกลับ อยากจะไปเที่ยวในโลตัสอีกนะคะ เออพลอยหอม เดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะพาไปกิน เอ็ม เค ไปกินไหม กินนะ เอ็ม เค หนูรู้จักไหมว่า เอ็ม เค คืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ รู้ รู้ ไม่รู้เลยเหรอ ไม่เคยได้ยินเหรอ ส่วนมากเวลาจะซื้ออะไรก็คือแบบว่าเคยเห็น เห็นในโทรศัพท์มา โอ้โห นางซื้อหมดเลยนะคะ อันไหนที่เคยเห็นในโซเชียลเขาเล่นกันซื้อกันอะไรเงี้ย แต่ เอ็ม เค ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปกิน เอ็ม เค นะ โอเคไหม ไปไหม ใน ใน เอ็ม เค อ่ะ มีหลายอย่างมาก มีเนื้อเป็ด เนื้อเป็ดเคยกินไหมคะ เนื้อเป็ดเคยกินไหม ที่เป็ดมันร้องกาบกาบกาบมันอ่ะ เคยกินไหม เอ็ม เค มันมีเนื้อเป็ด แล้วก็มีไอศครีม <laughs> โอ้มีไอศครีมที่ตาโบตาใหญ่เลย ลูกกระตาใหญ่เลย แล้วก็มี มีอะไรอ่ะ มีข้าวหรือเปล่า ข้าวมีไหมไม่แน่ใจ เพราะน้องหอมเองก็เคยเพิ่งเคยไปแค่ครั้งเดียวเองนะคะ ไปไหม ไปนะ โอเค ไป เดี๋ยวตอนนี้เราไปในในโลตัสกัน เดี๋ยวเราไปกิน เอ็ม เค ดีกว่า เพราะว่าวันนี้พาพี่พลและน้องพลอยหอมมาด้วยนะคะ พี่พลก็เคยกินไหมเนี่ยสู สูเคยกินไหม ไม่เคยกิน โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปกิน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะพากันไปกิน เอ็ม เค เอ็ม เค เออ พูดผิดนะคะ เอ็ม เค น้องพลอยหอมก็ครั้งแรก พี่พลก็ครั้งแรก ส่วนน้องหอมเองก็เคยกินมารอบนึงแล้วแหละ ตอนนั้นเคยเออเข้าไปกินในร้านคนเดียว เพื่อแบบไปอยากไปลองไปกินดูอะไรเงี้ย ตอนนั้นคือช่วงไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าคือไปกินคนเดียวนี่แหละ ก็หมดไปหลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะ เอ็ม เค มันก็คือแบบเป็นอาหารที่แบบแพงระดับนึงเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ค่อยได้กิน แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกิน เอ็ม เค กันเนาะ โอเคเนาะ ไปกินของกินที่ยังไม่เคยกินเนาะ เพราะวันนี้เรามามันไม่ใช่วันอาทิตย์ มันไม่มีของกินนอกตลาดโลตัสอะไรเงี้ย คือจะต้องเข้าไปข้างในอย่างเดียวนะคะ โอเคไหม พร้อมหรือยัง
พร้อม
อยากกินเนื้อเป็ดไหมคะ
ไป
คิดคิดอยากกินไหมคะ ไม่อยากกิน กลัวเหรอ มันมีปากแหลมๆด้วยนะ <laughs> โอเค โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวในโลตัสกันนะคะ ไปหอมเต้นนะนุดูนั่นสิสเวนเซ่นนั่นน่ะ เป็นอะไรนะ
นี่คืออะไร
เป็น ซื้อฟรีเอาซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งว่ะ ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งด้วย อุ้ย ไป แต่อย่างแรกเดี๋ยวเราไปกิน เอ็ม เค กันก่อนเนาะ โอเค ไปไปไป ไปหอม เอ็ม เค อยู่ไหน เอ็ม เค อยู่ไหนไม่รู้ ไม่รู้จักเลย เอ็ม เค อยู่ตรงไหนดูสิ
อยู่ตรงไหน
นี่
เนี่ยมาโลตัสทุกทีไม่เคยดูเลยเนี่ย
อันนั้นคืออะไร นั่นคือ อันนี้คือตัวอะไร ฮะ แมวเหรอ
เป็ด
ฮะ ใช่แมวไหม
เป็ด
เป็ดเหรอ M แล้ว เอ็ม เค อยู่ไหน หาดูหน่อย เอ็ม เค เอ็ม เค อยู่ไหน เอ็ม เค อยู่ไหน
ไหนไหน
ไหนไปชี้ให้ดูหน่อยซิ เอ็ม เค อยู่ไหน อ้าว ทำไม เอ็ม เค ไปชี้เป็ดอ่ะ
นู่นนู่น
<laughs> เห็นไหม เอ็ม เค ตัวใหญ่ๆ
แม่
เห็นไหม เห็นไหม เอ็ม เค ตัวใหญ่ๆ เห็นไหม ตัวใหญ่ๆ เห็นไหม เอ็ม เค ไม่เห็นเนาะ นางยังไม่เห็น เพราะนางยังไม่เคยกิน เห็นหรือยัง เอ็ม เค เห็นหรือยัง
นู่น
ข้างบน ว้า โอเค โอเค ไป เดี๋ยวเราเข้าไปในร้าน เอ็ม เค กัน
นู่นนู่น
ไปไป แล้ว ปล่อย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  ไป ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งในริม มานี่มา แต่ตอนนี้นี่แต่ตอนนี้ ไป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  โอเค เข้าไปนั่งข้างในเลยค่ะ นั่งข้างในเลย เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ หนูเคยเข้าในร้านแบบนี้ไหม เคยเข้าในร้านนี้ไหม ไม่เคย ดูดิ ดูที่ที่หนังสือที่มีตะมุตะมิสวยๆเลย ดูช้อนเขาหน่อย ดูช้อนเขาหน่อยเป็นยังไง ช้อนตักกินใส่ปากนะ เข้าปากไหม <laughs> เป็ดเหรอ มันคือปากเป็ดเหรอ ใช่ไหม มีตะเกียบ มีถ้วย มีจาน มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซุกี้ อันนั้นคืออะไร หมูหรือเป็ด หมูหรือเป็ด
อันนี้คือชื่อ
มันคือหมูหรือเป็ด
เป็ด
เป็ด อ่า วันนี้จะกินเนื้อเป็ดไหม ไม่กิน สงสารมันเหรอ หนูสงสารมันเหรอคะ <laughs>
หลัง
อันนี้คือเมนูที่เราจะต้องสั่งนะคะ ต้องสั่งในจอนะคะ อันนี้เราจะต้องกดสั่งเองเหรอคะ
ใช่ครับ จะมีครับชุดเล็กกลางใหญ่แบบแยกอยู่ด้านนี้
สั่ง ต้อง
ถ้าเป็นอาหารสดจะอยู่ตรงนี้ครับ
อืม จะสั่งเป็นไหมอะ บอกเลยว่าสั่งสั่งกินยากเหมือนกัน คิดว่าจะมีแบบคนมาจดบิลเหมือนที่พม่านะคะ แต่นี้เตอเขาเอาแท็บเล็ตมาให้เราแบบสั่งซื้อเองโดยแบบไม่เคยสั่งนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้สั่งไปหลายเมนูมากเลย ไม่รู้ว่าที่สั่งไปมันจะได้แบบชามเล็กหรือชามใหญ่ ไม่ใช่ ขนาดขนาดในชามอ่ะ มันจะได้เยอะหรือได้น้อยก็ไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้คือสั่งไปอยู่ประมาณสองสี่หกมีอยู่เจ็ดอย่างนะคะ ชุดใหญ่นี่คือสั่งไปแค่ชุดเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าที่เหลือก็จะเป็นชุดเล็กๆนะคะ ที่แบบชุดเล็กๆแบบนี้นะคะ แบบนี้ไปประมาณหกเจ็ดอย่าง แค่นี้ก่อนน่าจะพอแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าสั่งเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดแน่นอน อุ้ยไปได้ไหมไม่ได้ โอ้ตู้มันไปเอง ตอนนี้นะคะ เนื้อเป็ดย่างมาแล้วนะคะ อันนี้สั่งมาแค่ไซส์เล็กนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่รู้ว่ารสชาติมันจะถูกปากหรือเปล่านะคะ
ไม่อร่อยหรอก
เพราะยังไม่เคยกิน อันนี้เป็นอะไรน้ำจิ้มมันเหรอ
ไม่รู้
น่าจะเป็นน้ำจิ้มเป็ดย่างแหละ เพราะเห็นมาด้วยกัน เดี๋ยวเปิดดูน้ำซุปหน่อย โอ้กลิ่นหอมมาก เป็นน้ำซุป เอ่อ อะไรนะ ผักกาดดอง แล้วก็น้ำใสเนาะ เพราะว่ามันจริงๆมันมีหม่าล่าด้วย
โอ้มันหอมเนี่ยพริกไทยเนี่ย
หอม หอมพริกไทยเหรอ มีพริกไทยด้วยเหรอ
พริกไทยมันจะไม่เห็นเลยเนี่ยอะไรอ่ะ
พริกไทยเหรอใช่ไหม เป็นงายไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นเม็ดเป็นเม็ดที่
ไม่รู้เหมือนกันหอมใช่ไหม เดี๋ยวรอผักมาก่อน เพราะตอนนี้ผักยังไม่มา อาสูลองกินเป็ดหน่อย ลองกินเป็ดดูซิอร่อยไหม
ใส่ขิงก่อน แล้วก็
หอมงามากเลยอะน้ำซุปมันหอมงาขาว
น้ำจิ้มไหมงา
ลองชิมดู เป็นไงรสชาติ
อืมเนื้อเนื้อนุ่มมากเลย
เนื้อนุ่มเหรอ อ่า อร่อย อร่อย โอเค เดี๋ยวรอกับข้าว รอผักมาก่อน ผักยังไม่มาสักอย่างเลย
อ่าน้องไปหอมก่อน
ไปหอมกินดูดิ กินเนื้อเป็ดดูสิ กินเนื้อเป็ดดูสิคะ กินเนื้อเป็ดดูสิ
ดูกล้องดูกล้อง
กินเป็นหรือเปล่าเอ่ย ติดฟันหรือเปล่า <laughs> เป็นไงคะ อร่อยบอกว่าอร่อย ไม่อร่อยบอกว่าไม่อร่อย เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ เอาติดฟันแล้ว <laughs> ติดฟัน <laughs> ติดฟันแล้ว เป็นยังไงคะ อร่อยไหม อร่อย
อร่อยนิดนึง
อร่อยนิดนึง อ่า แสดงว่าไม่อร่อยเยอะๆ อร่อยนิดเดียวใช่ไหม เดี๋ยวกิน เอ่อ เป็ดย่างกับไก่เอากิบกับข้าวเนาะ กินเนื้อเป็ดกับข้าวเนาะ โอเค พี่อายอย่างเดียว เดี๋ยวน้องหอมลองกินดูบ้าง อืม ไม่ขิง อืม อร่อย แต่มันได้นิดเดียว <laughs> ได้นิดเดียวเองสั่งไปชุดเล็กราคาสองร้อยกับห้าบาท มันมีอยู่แค่เนี้ย ของอร่อยมันต้องได้น้อยๆนะคะ ถ้าของ ถ้าของไม่อร่อยมันถึงจะได้เยอะๆเนาะ อืม เนื้อมันแน่นๆ อร่อย ตอนนี้เครื่องมาส่ง อ๋อไม่ใช่ของเราเหรอ <laughs> บอกเลยว่าในร้าน เอ็ม เค นะคะ มีเครื่องอัจฉริยะนะคะ มันเดินมาของมันโดยที่ไม่ต้องใช้คนนะคะ ไม่ต้องใช้คนเข็นนะคะ มันมาของมัน เฮ้ย มันมีลูกกระตาด้วยอ่ะ ใช่ของเราไหม ใช่ของเราไหม อ๋อมีเพลงด้วย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ของเราจริงด้วย เย้ มาแล้ว โอ้ จะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> นี่ โอ้ มันพูดได้ด้วย เขาบอกว่าถ้าได้ของครบแล้วให้กดปุ่มยืนยันด้วย อันนี้คืออาหารทะเล ว้าว น่ากินมากเลยพี่หอม อันนี้หมูสามชั้นหรือหมูสไลด์ วางฝั่งนู้นหน่อยก็ได้ อ๋อ วางเขาวางรอบๆหม้อ อืม อ๋อ <laughs> เขาวางรอบๆหม้อ เต็มเลย โอ้ ไม่พอวางแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็มาเริ่มลงมือทานกันเลยค่ะ บอกเลยว่าน่ากินมาก น้องพลอยหอมนะคะ เวลาน้องหอมทำอะไรนะคะ นางก็จะชอบทำด้วยตลอดเลยนะคะ แต่ก็คือเป็นการพัฒนาของนางนะคะ เวลา เห็นผู้ใหญ่ทำอะไรทำตามด้วยก็ดีนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ซะทุกอย่างนะคะที่จะให้ทำนะคะ แต่บอกเลยว่าในวันนี้นางเห็นน้องหอมทำแล้วก็อยากทำด้วยนะคะ ดูนางคีบตะเกียบนะคะ อยู่บ้านไม่เคยคีบเลยมาที่นี่นะคะ เพราะมันมีตะเกียบให้ใช้นางก็เลยอยากจะใช้นะคะ <laughs> ตลกจังเลยนะคะ นางตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยนะคะ ดูซิจะคีบได้ไหม ไม่ได้ <laughs>
ตอนนี้นะคะกิน เอ็ม เค เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนนี้ระหว่างที่เมื่อกี้น้องหอมกิน เอ็ม เค นะคะ ก็มีคุณลุงของน้องเฟยหอมนะคะ ทักมาบอกว่าวันนี้ขอเลี้ยงทุเรียนน้องเฟยหอมหน่อยเฟยหอมจะกินไหมคะ หรือวันหน้าวันหน้าค่อยกิน วันนี้เรากิน เอ็ม เค เสร็จแล้ว หรือวันหน้าค่อยกิน หรือจะกินตอนนี้ ไม่ยังไม่อิ่มเหรอท้องอ่ะยังไม่อิ่มเหรอ
มาแห้งแล้วลูก
พูดดังๆหน่อยยังไม่อิ่มเหรอคะ ฮะยังไม่อิ่มเหรอ เร็วๆพูดหน่อย จะกินไหม จะกินยังจะกินอีกนะคะแต่ก็เดี๋ยวจะต้องซื้อไปใส่ตู้เย็นหน่อยนะคะเพราะว่า เออยังไงอะที่ที่บ้านน้องหอมเองอะเราไม่มีขายนะคะถ้ามาก็คือจะมีที่ท่าขี้เหล็กหรือว่าที่แม่สายเท่านั้นที่จะมีขายนะคะก็เมื่อกี้ระหว่างกิน เอ็ม เค อยู่นะคะเอ่อคุณลุงของน้องนะคะก็ทักมาบอกว่าอยากซื้ออยากซื้อทุเรียนให้น้องหน่อยเพราะว่าน้องเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนมากนะคะที่จริงว่าคือกะว่าจะไปกินไอศครีมสเวนเซ่นด้วยแหละนะคะแต่ว่าไม่ไหวแล้วนะคะท้องอิ่มมากเลยกินไม่ไหวแล้วนะคะนางบอกว่าจะไปกินไอศครีมทุเรียนนะคะแต่ในร้าน เอ็ม เค ไม่มีก็เลยกินไอศครีมชาเย็นนะคะชาไทยไปก่อนนั่นเองนะคะอ่าในคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณก่อนลูก ขอขอบคุณค่ะขอขอบคุณนะคะเอ่อคุณลุง
คุณค่ะ
เอฟ ซี นะคะที่อยู่ฝั่งไทยนะคะก็วันนี้ก็พาน้องหอมหรือว่าครอบครัวน้องหอมนะคะมาเลี้ยง เอ็ม เค นั่นเองนะคะพามากิน เอ็ม เค เพราะว่า เอ็ม เค นั้นพี่พลกับน้องพลอยหอมยังไม่เคยกินนะคะก็เลยถือโอกาสนี้นะคะได้ได้ให้พี่พลกับน้องพลอยหอมได้ไปกิน เอ็ม เค ในร้านนั่นเองนะคะบอกเลยว่าถูกใจไหมนะคะก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกใจนะคะ แต่สำหรับน้องหอมก็คือกินบ่อยๆคงไม่ดี เพราะว่ามันแพงเหมือนกัน <laughs> กินนิดเดียวน้องหอมคิดว่าหมดแค่ประมาณ ห้าหกร้อย แต่ว่าหมดไปประมาณ พันสี่ร้อย กว่าบาทนะคะ แพงเหมือนกันเนาะ เพราะว่า เอ็ม เค มันเป็นของกินแบบว่าสำหรับคนรวยอ่ะ น้องหอมว่าคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะมันแพงมาก แล้วก็ไปกินเป็ดอะไรนะ เป็ดปักกิ่งเนาะ ใช่ไหม เป็ดอันนั้นคือราคา สองร้อยกับห้าบาท อันนี้คือจานเล็ก ขนาดจานเล็กนะคะ ได้แค่นิดเดียว ถ้าจานใหญ่นี่คือราคาน่าจะแพงนะคะ แต่ก็โอเคแหละ กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ แค่แบบอยากลิ้มรสชาติ อยากดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้เองนะคะ ส่วนเอ่อซุกี้ เอ็ม เค นะคะ มันก็ปกติคือแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนผักที่เรามาลวกแล้วก็กินกับน้ำจิ้มแหละ แต่ว่าสูตรของเขาก็มันอาจจะแตกต่างกันกับที่เราทำที่บ้านแหละนะคะ มันก็คือแบบ เอ่อผักจุ่มผักต้มก็จริง แต่มันอยู่ที่อาจจะอยู่ที่น้ำจิ้มแหละนะคะ มันก็อร่อยไปอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบขอขอบคุณนะคะ คุณลุงของน้องพลอยหอมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราที่อยู่ทางฝั่งไทยนะคะ ที่ช่วยเอ่อเลี้ยง เอ็ม เค ในวันนี้นะคะ แล้วก็คุณลุงน้องพลอยหอมที่ให้กินทุเรียนในวันนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ ก็เอ่อเดี๋ยวตอนนี้เราจะน่าจะไปซื้อทุเรียนนะคะ ไปซื้อทุเรียนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะกลับบ้านแล้วแหละนะคะ เพราะว่าทุเรียนอยู่หน้าโลตัสเลยพอดีนะคะ ซื้อนิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นที่บ้านนั่นเองนะคะไปอันนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านกันไปซื้อทุเรียนกันนะคะ
ใหญ่ที่สุด
โอ้โห
อันนี้มีอยู่สิบสองกิโล
สิบสองกิโล
อ่า
โลละเท่าไหร่คะเนี่ย
โลร้อยแปดสิบ
โลละร้อยแปดสิบโอ้สิบสองกิโลเนื้อนี่น่าจะได้เยอะมาก
เนี่ยเนี่ย เต้าขาหนูเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ลูกใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยโอ้โหอันนี้เพิ่งมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เออสวยมาก ค่ะเพิ่งมาใหม่ไว้ได้
ดูแล้วดูเหมือนเพิ่งมาตัดมาใหม่ๆเลยอะ
อ่าตัดมาใหม่ๆเลย
แล้วอย่างนี้คือกินได้ยังคะเนี่ย
นี่กินได้
ต้องหาดูเนาะ
นี่กินได้
อันนี้ก็กินได้ โลละร้อยแปดสิบใช่ไหม คือมันเป็นทุเรียนอะไรคะ
หมอนทองจ้ะ
หมอนทองเหรอคะ
อ่า
อืม หนูอยากได้แบบ เอ่อเนื้อไก่ฉีก
สุกพอดี
เนื้อไก่ฉีกค่ะเอาแบบสุกมากไม่ค่อยชอบค่ะ
อ่า อ่า ลูกพอดีจ้ะ
นี่ประมาณกี่
สามโลเจ็ดสี่สิบห้ากรัม
ค่ะ ราคา
หกร้อยเจ็ดสิบสี่
ดูวิธีการปอกนะคะ
ลูกเล็ก
โอ
เนื้อเยอะ
้
ลูกลูกเล็กกันคูน้อยเดียวนะ
ค่ะโอ้โชว์โชว์กล้องหน่อยค่ะ
นี่ภูใหญ่
โชว์กล้องหน่อย โอ้ เฮ้ยเปลือกมันเล็ก เปลือกมันเล็กนิดเดียวอะ
เปลือกบางมากเลยนะ
อ่า
เออ เปลือกมันบางมาก
แบบเบิร์มาก
โอ้ ใหญ่มาก
กินโช
โอ้ กินปูเล็กๆก่อน เพราะว่าเพิ่งไปกิน เอ็ม เค มา ก็เลยแบบกินแค่ปูเล็กๆไปก่อน
ข้าว
ดู เอาไหนคะลูก เอาตัวไหน เอากินโชว์หน่อยค่ะ กินโชว์หน่อย อืม อร่อย อร่อย อืม อร่อยมาก ต้องเปลี่ยนใจ ต้องเปลี่ยนร้านแล้ว เปลี่ยนร้านแล้ว เพราะว่าปกติ
อ่าถ่ายรูปนี่หน่อย
อ่ะ ถ่ายถ่ายนี่หน่อย เยอะมาก โอ้โห เจ็ดร้อยกว่าบาท หนูว่าน่าจะมีลองชั่งดูไหมคะ
น่ะ
ลองชั่งเนื้อดูว่าเนื้อมันจะได้ประมาณเท่าไหร่
โลหก
โลครึ่ง
น่าจะโลหก
โอ
โลหก้ แล้ว
อันนี้กินไปหนึ่งภู
อ่าโลหก
เนื้อมันได้หนึ่งโลหนึ่งกิโลครึ่ง อืม ปกติถ้าเคยซื้อกินเนื้อมันอย่างเดียวนี่คือเฉพาะเนื้อก็คือ
เขาขายกันเนื้อมันกิโลตั้งหกเจ็ดร้อยแล้วนะ
หกเจ็ดร้อยใช่ค่ะ แต่นี่เจ็ดร้อยกว่าบาทได้อยู่ประมาณโลครึ่ง
อ่า
คุ้มมาก โอ้โห รู้สึกว่าวันนี้คุ้มมากเลยอ่ะ เจ็ดร้อยกว่าบาทเอง ได้ตั้งแบบโลครึ่ง โอ้ค่ะ ไปเลย
จ้าอยากได้ลูกใหญ่ก็มาเอานะ
ค่ะ ลูกลูกอย่างนี้ราคาน่าจะสู้ไม่ไหว
ไว้อยู่ไว้อยู่อยู่ต้องเสริมครอบครัว
อันนี้มีแค่มีกันแค่สามคนค่ะ
อ่าสามคน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ โอเคโอเคพอแล้ว